เมื่อคืนนี้เกิดอุบัติเหตุค่ะท่านผู้ชมในจังหวัด Chanthaburi ของเรานี่เองนะคะ หลายท่านอาจจะได้มีการเห็นภาพข่าวกันไปบ้างแล้วเนี่ยนะคะ โดยเป็นอุบัติเหตุรถกระบะค่ะบรรทุกตะกร้าผลไม้นะคะ เสียหลักพุ่งชนร้านก๋วยเตี๋ยวกลางเมือง Chanthaburi ถล่มพังลงมายับเลยเนี่ยนะคะ โดยเหตุการณ์นี้ลูกค้าชาวบ้านเนี่ยตรงนั้นเนี่ยนะคะได้รับบาดเจ็บถึง 17 รายค่ะ โดยเนี่ยเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเนี่ยตอนเนี้ยหน้าร้านเนี่ยมีคนยืนอยู่ค่ะ แล้วในร้านก็มีคนทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้วยนะคะ แล้วรถกระบะก็พุ่งชนเข้ามาเต็มแรงเลยแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่คือภาพหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือ โดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเวลา 23:50 น.ของเมื่อคืนนี้ค่ะ ทางอาสาสมัครกู้ภัยสว่างกตัญญูธรรมสถาน Chanthaburi ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักพุ่งชนร้านก๋วยเตี๋ยว มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายค่ะ ร้านนี้จุดเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยอยู่บริเวณยูเทิร์นตะเคียนคู่ตำบลท่าช้างอำเภอเมือง Chanthaburi นะคะ โดยรถคันก่อเหตุเนี่ยเป็นรถกระบะอีซูซุสีดำหมายเลขทะเบียนผอพึ่งคอควาย 3962 ระยอง พุ่งเข้าชนไปในร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ สภาพรถด้านหน้าเนี่ยพังเสียหายนะคะ แล้วข้าวของในร้านก๋วยเตี๋ยวก็ถูกชนกระจัดกระจาย ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ มีทั้งสิ้นทั้งหมดนะคะ 17 ราย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขากำลังนั่งกิน แล้วก็ยืนอยู่หน้าร้านนะคะ ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งปฐมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้าค่ะ นอกจากผู้บาดเจ็บข้าวของเสียหายแล้วนะคะ ยังมีรถจักรยานยนต์ถูกชนเสียหายอีกหลายคันด้วยค่ะ ส่วนผู้ขับขี่รถยนต์เนี่ยนะคะ ตัวคนขับตัวคนก่อเหตุเนี่ย อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปค่ะ ตอนนั้นหนีไปเลยนะคะ ตอนเกิดเหตุเนี่ย เจ้าหน้าที่หาตัวไม่เจอ จากนั้นเนี่ยค่อยเดินทางกลับมามอบตัวในช่วงเช้า แล้วก็บอกว่าพร้อมที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วหนีไปก่อนแล้วก็กลับมามอบตัวในช่วงเช้านะคะ ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาทางท่านพันตำรวจเอกเตชิตกุลกนิษฐรากร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมือง Chanthaburi พร้อมกับชุดสืบสวน ท่านก็ลงพื้นที่ตรวจสอบในที่เกิดเหตุเลยนะคะเนี่ยค่ะท่านผู้กำกับนะคะ ท่านก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้เคียงเพื่อจะได้ยืนยันค่ะว่า ผู้ที่ขับรถยนต์คันนั้นเนี่ยนะคะที่เดินทางมามอบตัวเนี่ยเป็นคนเดียวกันใช่หรือไม่นะคะ ต้องตรวจดูให้ชัดว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า แล้วก็มีการเร่งรัดให้ผู้ขับขี่รถยนต์เยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บต่อไปด้วยค่ะ ส่วนทางด้านเจ้าของร้านนะคะ คุณจันแรม บอกว่าตอนนั้นเนี่ยตนเองเนี่ยนะคะ เดินไปหลังบ้านเพียง2 นาทีแป๊บเดียวเท่านั้น ลูกสาวยืนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าร้าน แล้วก็ได้ยินเสียงดังเลยค่ะ ก็รีบวิ่งออกมาดู ปรากฏว่า โหตรงนั้นเนี่ยแบบถูกชนพังยับเยินเลยนะคะลูกค้าหลายคนถูกรถชนลูกสาวก็ถูกรถชนกระเด็นออกไปด้วยนะคะเนี่ยแหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยทั้งหมดรวมแล้วถึง17รายค่ะ
อยู่ตรงไหนฮะ
คะ
ตอนก่อนเกิดเหตุก็คือ
เห็น ขายของอยู่กับลูก
ครับรถ
แล้วก็ เขาเลยวางบอกอย่าเดินไปหลังบ้านก็จะไปบอกพ่อเขามาอยู่กับลูกสาวพ่อเขาเลยบอกว่าเออเดี๋ยวแป๊บนึงทำของตรงนี้เสร็จก่อนก็เลยให้ลูกยืนลวกอยู่คนเดียวอยู่กับเพื่อนนั่นแหละเพื่อนเขาอีกคนนึง
อืม อืม ครับ ช่วงนั้นคือมีลูกค้าเยอะไหมครับ
ก็มีโต๊ะไม้อ่อนสองโต๊ะอะค่ะ
อ๋อก็คือที่เห็นยืนอยู่ก็คือยืนอยู่ข้างหน้ากัน
ที่เขาเจ็บๆนะใช่ แล้วก็มีที่ยืน เขากำลังสั่งของกันที่เจ็บที่เขาลดกวาดไปอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็มีนั่งบนโต๊ะด้วย
ครับตัวลูกสาวเองได้รับบาดเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บตรงไหนบ้างครับ
ก็เจ็บแต่ก็ไม่ถึงตรงขาค่ะเย็บ5 เข็ม
ก็คือโดนรถชนเลยเหรอฮะ
กับหู รถมันฝาดไปเขามุด ไม่รู้ยังไงตัวเขาไปอยู่ใต้รถอ่ะใต้พวกเนี้ยใต้ตู้ใต้อะไรพวกเนี้ย
อืม ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับลูกสาว
เจ็บเป็นแผลถลอกเต็มตัวเลย
อ๋อก็คือตอนนี้ก็คือกลับมาแล้วใช่ไหมหรือว่า
กับหมอค่อยสั่งเอ็กซเรย์แล้วปอดอะไรไม่เป็นอะไรเขาก็เลยให้กลับให้ยามาทานแต่ก็ให้ไปล้างแผลทุกวัน
ครับเราได้คุยกับคนขับรถบ้างไหมได้เจอกันยังฮะ
ยังไม่เห็นเลยค่ะ
อืมแต่ตำรวจเขาบอกเขาจะตามให้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ แต่วันนี้เขานัด บ่ายโมงครึ่งให้ไปคุยเรื่องคดี